สวัสดีครับ มาพบกับผมเพื่อนครับบ่าวสกลคนสว่างครับผม มื้อนี้หลังเลิกงานพี่น้อง อยู่เมนูเด็ดๆครับ มื้อนี้เห็นเรียบร้อยแล้วครับ มาซูมให้พี่น้องมึงแน่ไอ พี่ นี่ครับ ตำเรียบร้อยแล้วครับ มื้อนี้สิกิน ซื้อนี่ยังบ่ได้ตั้งอยู่ครับ ใส่เบิดทุกอย่างที่ขวางครับหนูนี่ครับเมนู ตำทะเลเดือด ใส่มาม่าใส่ลูกชิ้นใส่อย่างทุกอย่างเลยมื้อนี้ พอดีเลิกงานกันพร้อมกันพอดีครับมื้อนี้ กินหลังเลิกงานพี่น้อง นี่ครับ มาเบิ่งบรรยากาศ สีสันพี่น้องเอาให้เบิ่งสีสันจังหน่อย นี่ครับ ช่วงนี้ต้นเดือนอาจจะกินดีอยู่ดีอยู่นะพี่น้องเนาะ อ่ะบอกอะไรอะห้าง มามา มากินน้ำกันเด้อไฟกันได เอา มุมไหนวะ เดี๋ยว สัตว์ให้พี่น้องมึงกัน ปุ๊บ จุ๊บเรียบร้อยแล้ว ให้พี่น้องมึงสีสันดูในล้างหกแป๊บนึง ไปไปไปชิมดูไหม
มามายูทูบ ลงยูทูบกัน ตำหดบ่
เอา ไปใช่ผมจะเลย
ตำหดเอา กุ๊กหนึ่งครับ
เอามันก็ติดเสียของเพิ่น เจ้าภาคเอ้ยเจ้า มาใช่มั้ง
นะ
มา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 กินกัน
มา มา มาน้ำกันพี่น้องมาน้ำกัน
เดี๋ยวหามุมตั้งกล้องกัน เอา มุมนี้ก็ได้กว่า เอามุมนี้ก็ได้ดอก นำเลยไหมนำไหมนำไหม
เดี๋ยวบังกันจิ้มกัน ลองก่อนนะ
โอ้แต่ว่านี่ย้อนเสียงนี่วะ
ลองกุกก่อน หนึ่งคำหนึ่งรสชาติ
ปึ๊บ
เขายังไม่ได้หาอยู่กินยังไงโอ้ตายแล้ว
อืม หายแล้ว
เอานำเลยนำเลย
กุ้งเสียเลย
เดี๋ยวซ้อนครับเดี๋ยวซ้อนครับ
เขานับกุ้งมาด้วยนะ
ไปไปกระโดดแล้ว
หายแล้วหายแล้ว งานแล้ว
ตั้งนานแล้วได้สี่หานาทีแล้ว เริ่มเห็นมาหันเริ่มเห็น
สวัสดีครับผม นำเลยครับพี่น้อง
นำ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 
มามีลองนำ
ครับนำเลยนำเลย
ต้องกล้องไปเลย เห็นไปทำนี่เห็นบ่
อืม
เยี่ยม ไวมากที่สุดในสามโลก
เอา ไปแล้ว
อืม ขออีกคำหนึ่งพี่น้อง
นี่ พักเขา บุฟเฟ่พักครับพี่น้อง
ขออีกคำหนึ่งเนาะ
โอ้เต้ยังวะ ยังไทยกับไทยกินอย่างเดียวครับ พี่แจ๊ค บุผ่านปะฮะ ต้องให้ต้องให้ต้นเป็นคนตำป่ะ
เอาเอาเลย
ฮะ เค็มใส่เกลือหลายบด ผู้จำว่าเค็มครับพี่น้อง
จับเจ็บเนาะ เจ็บหน่อยนึง
เค็มเนาะ
พอดี ผมมาพอดี
พอดีค่ะเฮ้ยเฮ้ยค่ะ อืม อืมขอก่อน
ผมเพิ่งได้งานนะครับพี่น้อง
เรื่องงานกันครับ
เฮ็ดมัน เฮ็ดมันทำนี่
บัว
โอเคมั้ง เป็นแกนละ
เห็นน้อง
เวลาใช้มือเลยครับผม
เนี่ยอันอันนึงครับผมยวน อุบลวะไอ้
บดบด
อุบลเนาะ เดี๋ยวผม ไปอันดามบ้าน
อุบลเนาะไปเยือนอุบลอยู่ฮะ
อืม บ้านจอนนี่ครับบ้านอาจอนนี่
แมนแมนไปเบิด
เออไปไปไปอุบลนี่ไปบ้านอาจอนนี่ไปบ้านไอ้แล้ว
อืม
อืมก็มือดีกว่าอร่อยดี ผมปวดขา
เอามาบีบใช่ปะ
แล้ว
อืมใส่เกลือพวก มาพี่น้องมา
ปิดอันปิดวันสงกรานต์ใช่ไหมเนี่ย
อืม
ฮะ ปิดวันสงกรานต์มันนี่
อืมบ่ผ่านเลย แซ่บเก่าพี่น้อง
เป็นเด็กน้องครับ อัน สงกรานต์มันทำเป็นไงเนาะ
เดี๋ยวโควิด
แล้วผมเห็นผมเห็นคลิปอยู่ว่า ข่าวว่าไอ้สกลนครใช่ไหม
เออเออ ใช่ใช่ ไอ เห็นอยู่มั้ย
บ้านกางเกง สกลนคร อืม
หมดปลาหมึกจะมีพี่น้อง
อันนี้ตะเกียน
เฮ้ยนะครับ
เอา คำเดียวอิ่มแล้วนะ มาแม่
เห็นแต่มือเลย ได้เพิ่นอันย่านกล้องพี่น้องที่จริงอยู่กัน หกเจ็ดคนนะครับ
เอา
อืม
บังกบกันไป
เอาเห็นจะมือแล้ว
เดี๋ยวซิมอีกนิด
นั่นคนไป
เบอร์
อืม
หลายคนพี่น้อง ใส่มือนะครับนำไปเลย
เผ็ดป่ะ
กูเทศป่ะ
บ่คือมือนั้นบ่คือมือนั้น
ร้านเดียว
บ่มือนั้นขึ้นมาเนาะ
เผ็ดเปรี้ยวหวาน
นู่นน่ะอันที่วันมาพริกนะใส่หลายเวอร์
หลุดไปนั่งไหอยู่หางแพงเนาะ
เผ็ดหวานเนาะเปรี้ยว
ไม่ได้ว่าเผ็ดเนี่ยผมว่าเผ็ดเลย
มันบ่
เอ๊ะ อ่ะ
เอาจริง
เอาเดี๋ยว
คุณภาพเลยอยู่
มามาเลย เดี๋ยวนะก็หาเลย
ปิดกล้องเลยบ่
เบอร์พี่เหรอ
เออใส่จุบะมันดูสิ
นั่นเลย
น่าพี่น้องมา แซ่บน้องกัน ที่สุดของสามโลกได้เลยเนี่ย
อืม อืม
ที่สุด
บางคำอยู่ไหม พี่น้องเอ้ย เห็นแล้วไอ้ ผู้มาไอ้ ปราบไอ้คำเข้าใหญ่ โอ้ลืมลืมแนะนำมื้อนี้ก็มีอัน พี่น้องมาใหม่ผู้นึงเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจักมื้อเดี๋ยวสิ เพิ่นพร้อมสิได้ไทยเพิ่นอยู่สิถามเพิ่นอยู่เพิ่นมาแต่ไสยังบ่ฮู้จักชื่ออยู่พี่น้องเพิ่นมาเมื่อวานนี่ครับ ย้ายงานมา
นี่ไง
ทองทองวาบเลย
ชื่อเรา
นี่บ่
แมน
เราซื้อกุ้งบ่
ครับผม
โอ้ ว่าอยู่ ยังไม่ได้ถามชื่อกันอยู่ครับ
เป็นอะไร นี่ครับไอ้แล้วครับผม ไอ้ผมครับ
ข้าวข้าว
อืมขอท่าอยู่ ยังได้บ่
อืม นี่ติดติดด้วย
เมื่อ
เดี๋ยวจะบ่โฆษณาบ่
เดี๋ยวเขาบอกว่าโอ้เห็นมันมีของให้เลย
หายาก กินจ้างอะไรดิ
โอ้เอ้า อีกเดียวก็มีของให้แล้วเนี่ย เผ็ดเผ็ด
แซ่บหลายเนาะหลายเนาะ กินไปมากเริ่มเผ็ดแล้ว ใครว่าเผ็ดกับเผ็ดอยู่บ้านเนี่ย
ตัวบ่เผ็ดอืม เผ็ด
มันนี่พากันลงงานแต่ตีห้าพี่น้อง โอ้ยบ่แบบหนาว <laughs> ลมหนาวมาเลย
วันนี้ครับปกติบอกหกโมงว่ะ
มันนี่ฮะ
อืม หยุดบ่เกินหยุดบ่ สุขใจหยุดบ่เกิน
หยุดครับหยุด
หยุดอย่างพี่หายเราเนี่ย
รู้อยู่บ่
ที่ห้างเลย
พี่หาซับเก่าเนี่ย
พอละมั้งสี่ห้าอย่าเอาอะไรโอ้ยเมื่อย
โอ้ยเงินตัว
ได้เงินหลายแต่ก็เมื่อยพี่น้องเห็นงาน
เขางานตีห้าตื่นหุงข้าวตีสาม
ทุกอย่างที่บ่ใส่เกลือเลยมัน
ใส่เกลือบ่เนี่ย
เนี่ย
โอ้โหน้ำจิ้มเกลือสิ
ช้อนหนึ่ง
โอ้ นอน
หรือว่าน้ำตาลมาดิ เสียไปซ้อนหนึ่งมึง
ทำไมไม่กินมะเขือเทศกันเนี่ย
บัวขาว
อ๋อ
เนาะ
แซ่บพี่น้องครับแซ่บหลาย
เรียบร้อย
เกี่ยงตับ
แซ่บๆสิแม่จังเป็นตาได้ตำอีกมื้ออื่นพี่น้อง ยังเหลือหลายอยู่ครับ
บ่แซ่บอะไรหรอกเบิดอยู่ เกี่ยงตับบ่ แซ่บอยู่
เป็นไปได้
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
อืม
รีวิวให้พี่น้องเหมือนกัน เป็นไปได้
ฝีมือบ่าวสกลสุดยอด
เสียบหลายพี่น้อง
สุดยอด ไฟพริบตาเบิด
ช่วงนี้ต้นเดือนก็จะได้กินดีอยู่ดีนะครับ <laughs> ผ่านอยู่เนาะต้น เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำใหม่ พรุ่งนี้จะเอา เป็นเนื้อปลาหมึก
ผ่านผ่านผ่าน
ผ่านเนาะ
ยอดสุดยอด
โอเคครับ
เอาเห็นหนาวเนี่ย
เห็นแล้ว
โอ้ยเห็นนี่ ลืมแล้ว
อันก่อนเจ้า
มาพี่น้องกันเลย ครับผม สำหรับคลิปนี้ บ่าวสกลครับ ต้นทาง ขอลาไปก่อน ซื้อเมนูอย่างเหรอ
ตำหาดพวกเก่า
แม่นบอก ครับ ก็จะขอลากันกินนี้ก่อน ยังแซ่บอยู่ครับ
อืมแซ่บเลย นี่นี่นี่กุ้งไหมกุ้งไหม
แซ่บยังนี่ ฮะนี่วะ
เออ
โอ้ย
เนี่ย
ตาลายกุ้ง
เออ
ตอนสุดท้ายพี่น้อง
โอ้ยมันน้อยผมปิดแล้วก็ต้องได้นะ มาทานเอาละพี่น้อง
มาแล้ว
นี่ครับผมมีกุ้งครับพี่น้องตัวหนึ่ง ใช่ครับ
บรรยากาศดีเนาะหลัง
ด้วยกัน
คือประชาชนเลยเอามือละ
ดูมือบ้า อ่ะ เมนูนี้ ตำทะเลเดือดณฟาร์มไก่พี่น้องเอาโอเคครับผู้ผมทีมงานฟาร์มไก่ ที่ขอลาพี่น้องไปแล้วขอให้พี่น้อง อย่าเจ็บอย่าจนอยู่ดีมีแฮงนะครับผมผมกับต้นและกับทีมงานทุกคนขอลาไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
กี่คำหนึ่งก่อนสวัสดี
เอ้าทำนึกว่าเอ้าน้ำน้ำน้ำ
สวัสดีครับ
เฮ้ยไว้สวยเลยวะ
มือเปื้อนเลยน้อง
เบิ่งให้อีกหน่อย เปลี่ยนไปได้พี่น้องโอเคครับ